ผมร้านแม็กคาร์เซอร์วิสสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหา Toyota vios คันนี้นะครับ พัดลมความร้อนนี่เสียเร็วกว่าปกตินะครับ เราตรวจสอบพบว่าเซ็นเซอร์ความร้อนตัวนี้นะครับ เป็นตัวสั่งงานพัดลมที่เสียหายนะครับทำให้พัดลมของเรานั้นเสียไวมากนะครับ แต่พัดลมตัวนี้ก็ยังอยู่ได้ถึง 1 ปีเต็มเลยนะครับ ในสภาวะการที่โหดร้ายนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วครับ เราได้จัดการเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เรียบร้อย และทดสอบเรียบร้อยแล้วว่าตอนนี้เซ็นเซอร์พัดลมทำงานปกติแล้วครับ พัดลมไม่ทำงานตลอดเวลาแล้วตอนนี้ก็รอความร้อนแล้วครับ โอเคครับผม เดี๋ยวพอความร้อนได้ที่ก็จะทำงานนะครับ ที่ประมาณ 95 องศานะครับ เดี๋ยวผมช่างเร่งเลยครับ โอเค พอแล้ว นี่นะครับ ประมาณ 204 องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณ 94-95 องศานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวพอความร้อนลงปุ๊บเขาก็ตัดเองนะครับ โอเคครับผมตัดการทำงานแล้วครับ เอาละครับ จบปัญหาความร้อนนะครับ แล้วก็จบปัญหาพัดลมพังไวด้วยครับ แม็กคาร์เซอร์วิสสวัสดีครับ